พาลูกมาจิตอาสา ของสชค่ะ พาลูกมาจิตอาสา ขอบใจลูกได้หลาย นักเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี ตอนนี้เป็นจิตอาสา มาเก็บเคสแต่ว่าเก็บเคสตามร้านมีร้านอยู่สองร้าน แต่ว่าอันนี้พามาฝึกนวดคลายเครียดค่ะ บ่ซั่นเดี๋ยวจะนวดคลายเครียดบ่เป็น ไอ้นั่นเลยลูกเขาขึ้นนะนี่เลยเขาขึ้น บัดนี้เพิ่นให้เขาอยู่ใส่แค่นั้นล่ะ ตรงเดิมบ่ ตรงเดิมลูกตรงพูน ฟังก็ว่าพูนลูก จ้า เขากลางไว้เขาก็กลับได้ลูก มุมนู้นนะลูกเด้อ บักลามุมนู้น เหลือจักตัวลูก เหลืออีกตัวหนึ่ง หมดแล้ว เสื้อของรถเพิ่น ไป นู้นมุมนู้นเลยลูก เสียใจเลยไม่เป็นไรตอนขนกลับลูก กลางไปแล้วเขาก็ได้กลับลูก ตอนนี้พาลูกๆมา จิตอาสา
ลูกค้ามาเหมาเลยนะคะ
เอาอันนั้นของฟุตบอล ตอนเช้ามันบ่ฮ้อนลูก บัดนี้เฮาเอาสนามฟุตบอลมาใส่ป้ายเฮา นั่นน่ะเอาสนามฟุตบอลมาใส่ป้ายจ้า
เอาโกนปะ
เออ กลางตรงพี่เลยลูกนี่เนี่ย ตั้งเลี้ยงแถวไว้ ตั้งเลี้ยงไว้เลยลูกมันจะได้เบิ้งแต่ว่าเอาสนามฟุตบอลมาก่อน
เขาเรียกว่าโกค่ะแม่ เอาสนามฟุตบอล
เอาโกมา ตอนเช้ามันบ่ฮ้อนลูก นี่ล่ะตั้งลง ตั้ง
มามิ จับ
ตั้ง หน้าสาม ตักวาง
ไม่แดดใช่ไหมคะพรุ่งนี้มันจะแดดไหม
ไม่แดดค่ะตอนเช้า
อ๋อถึงแค่ตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถึงเที่ยง
อ๋อหนูว่าถึงบ่ายสี่ กลางตรงไหนได้ กลางตรงโกเลยเหรอ แต่เรามันกว้าง จะใส่เล่นกันอีกหน่อย
ของเอาก็ไว้ดีแล้วลูก เออ
เอาไปคุณเอาไป
บ่หายนั่นแหละเอาไว้ใจ เอาเธอมาชิดกันลูก เวลาตั้งไหมลูก ไอตอนเช้ามันจะโฮมลูก เอาชิดกันเลยลูก
เอาชิดกันเลยค่ะ
เอาชิดกันเลย
บังหน้าจอไม่จอ จออะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไป มันปั่นใส่เจ้าลูก เออเอาไปบุญเลยลูก โต๊ะอันนี้เอาไว้ทั้งหนาเลยลูก เอาเก้าอี้เข้าไปพุ่นเลยลูก ไป
เอาโต๊ะตามไปก่อน
ไม่โต๊ะวางทั้งหนา
โต๊ะเราอยู่นี่เราเอาเก้าอี้เรามาอยู่ฝั่งนี้ เออก็ดีเหมือนกัน
ประเด็นโต๊ะวางของ
เอาเก้าอี้มา โต๊ะมัน
ตัวนี้ไม่
มันไม่หมดอ่ะสักอย่าง
ลูกลา โต๊ะเขาจัดที่ลูก ฟังลูกโต๊ะเขาจัดทั้งหลังตัวนี้เขาจะไปลงทะเบียน เอาไว้ลงทะเบียนตรงนี้นะลูก เก้าอี้น้ำลูกเอาเก้าอี้ไปน้ำ อันนี้เอาไว้ลงทะเบียน
เราตั้งข้างๆพ่อก็ได้ ข้างๆพ่อ
เก้าอี้เขาต้องได้ใส่อยู่ลูก
เอาเดี๋ยวไว้ ให้คนมาแล้วค่อยตั้ง
นี่เอาไว้บ้างกับลงทะเบียน ตัวไม่เจอ อันนี้อีกตัวนึงนะลูก เก้าอี้อีกตัวนึงนะโต๊ะอีกตัวนึงมะขวางนี่ เอามะขวางไปบ้างของลูก เอาไว้บ้างของตัว โอ้ยลบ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  น้องไทยลูกไปแม่ปาม ปามเอ้ย ถ่ายรูปพี่เขาทำกิจกรรม เยี่ยมเหมือนเดิมลูกเอา สาม สลับวางนะลูกสลับวาง โฮมโฮม โฮมซอยกันจับลูก ลูกลาจัดแม่จัดงามๆจับเตียง
มันย้อนแสงอ่ะ
เอาเก้าอี้ มาถ่ายรูป โอ้ตัวนี้ดันเข้าไป